สวัสดีครับ ถึงเวลา AEC Plus กับเกษมสันต์ครับ อย่างที่คุณไก่คุณหมวยเกริ่นไว้นะครับ วันนี้มีอาหารเหมาะสมกับวัยผมไม่ใช่วัยคุณไก่คุณหมวยนะครับ เป็นวัยสูงอายุละเกิน 65 ขึ้นไปจะมีอาหารพิเศษ ซึ่งอีกหน่อยเมืองไทยจะต้องมี
ผมเชื่อว่าเหมาะสมกับทุกคนแหละเพราะเดี๋ยวเราก็ต้องค่อยๆตามไปถึงจุดนั้นกันหมดใช่
ใช่
ใช่แต่เดี๋ยวก่อนจะไปชิมอาหารกันเนี่ยก็มีข่าวดีของประเทศเพื่อนบ้านนะครับก็คือ
ไหมครับ
Brunei ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มประเทศ AEC ของเรานะครับก็มีข่าวดีก็คือพระโอรสองค์สุดท้องนะครับ เจ้าชายอับดุลมาลิกเนี่ยก็เพิ่งเข้าสู่พิธีอภิเษกสมรสนะครับกับสามัญชนสุภาพสตรีซึ่งเป็นนักไอทีนะครับนางสาวระยังกูราบอตุลอาดาวิยาเปงงีรันฮาชิโบเกียนะครับวัย 22 ปีก็เป็นภาพที่งดงาม จัดพิธีหลายวันนะครับจัดที่ พระราชวังอิสตานานูรูอิมานนะครับก็เป็นภาพที่เราควรจะคนประชาชนคนไทยก็ร่วมแสดงความยินดีด้วยเพราะ Brunei เนี่ยเป็นประเทศในกลุ่ม AEC นะครับยังปกครองในระบบกษัตริย์ยังเป็นระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เราไม่ค่อยรู้จักประเทศนี้เท่าไหร่เรารู้แต่ว่าส่งออกน้ำมันแล้วเราก็คิดว่าเป็นภาพทะเลทรายนะครับความจริงอุดมสมบูรณ์มากนี่ก็เป็นภาพ พระราชาธิบดีนะครับด้วยพระราชาธิบดีฮัสนันโบเกียมุยสดินวัดดะเลาะนะครับยังสง่าอยู่เลย
ครับ
นะครับแล้วที่ Brunei เนี่ยราชวงศ์ที่ครองราชย์นี่ครองราชย์มา610 ปีละ
โอ้โห
ถือว่าเป็นราชวงศ์ที่ครองราชย์ยาวนานต่อเนื่องที่สุดในโลกนะครับอันนั้นก็เป็นภาพเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะเอาภาพเต็มๆมาเล่าให้ฟังว่าใครเป็นใครนะครับเพราะว่า Brunei กับไทยเนี่ยมีความเชื่อมโยงพอสมควร นะครับแล้วก็เป็นประเทศซึ่งรวยเป็นที่2อยู่ในกลุ่ม AEC
ครับ
คนเขามีรายได้ 1,300,000 บาทต่อคนต่อปี รอง
1,300,000 บาทต่อคนต่อปีอยากจะไปอยู่
โอ้โห
Brunei เลยเวลาอ่านข่าวนี้นะ
ครับ เป็น Brunei นี้เป็นรัฐสวัสดิการเต็มที่นะครับเรียนหนังสือนี่ส่งเสียเรียนเต็มที่หมดอันนี้ก็เป็นภาพที่งดงามก็เอามาให้ประชาชนคนไทยร่วมแสดงความยินดีกันด้วยตรงนั้นนะครับเอาละครับกลับมาดูรายงานพิเศษกันนิดนึง ยังอยู่กันที่สีนุวิลนะครับเป็นรายงานพิเศษปิดท้ายในเรื่องเกาะที่น่ารักที่สุด2เกาะที่ผมชอบมากคือเกาะทรงซากับเกาะรงสันเลิมซึ่งคุณไก่ก็ ทำปฏิทินไปแล้วว่าจะไปเที่ยวแน่ๆเชิญชมรายงาน
สงสาร
ซงซาครับอยากไปซงซา
พิเศษครับ
ยังอยู่ที่สีหนุวิลล์จังหวัดท่องเที่ยวชายทะเลของกัมพูชา วันนี้จะพาไปเที่ยวเกาะส่วนตัวสุดหรูและโรแมนติก เกาะซงซาค่ะ คำว่าซงซาเป็นภาษากัมพูชาแปลว่าคู่รัก เกาะซงซาแห่งนี้ชาวออสเตรเลียได้รับสัมปทาน แล้วนำมาพัฒนาสร้างเป็นเกาะส่วนตัว ใช้ชื่อว่าซงซา Private Island Resort ใครที่จะมาพักที่นี่ต้องจองก่อนล่วงหน้านะคะ เขามีบริการรับส่งจากสนามบินมาถึงที่เกาะเลย คิดรวมค่าห้องพัก อาหารเครื่องดื่มทุกมื้อ และค่าบริการรับส่ง แต่ไม่รวมค่าเครื่องดื่มราคาแพงนะคะ บ้านหลังเดี่ยวสำหรับคู่รัก ราคาอยู่ที่คืนละ 50,000 บาท ส่วนบ้าน3หลังติดกันมีสระว่ายน้ำตรงกลาง คืนละ 80,000 บาทค่ะ บ้านพักที่นี่ให้ความรู้สึกเหมือนกับพักอยู่กลางทะเล แค่เดินออกมาหน้าบ้าน ก็กระโดดลงไปเล่นน้ำทะเลได้เลยค่ะ แต่ราคาที่พักสูงขนาดนี้ คงต้องให้มหาเศรษฐี หรือคู่รักที่วางแผนจะมาฮันนีมูนเข้าพักกัน เราก็ทำได้แค่แล่นเรือรอบเกาะ เก็บบรรยากาศโรแมนติกมาฝากคุณผู้ชมเท่านั้นล่ะค่ะ ไปต่อกันที่อีกเกาะหนึ่งที่โรแมนติกไม่แพ้กัน แค่มองจากมุมสูงเราก็จะเห็นชายหาดของเกาะนี้เป็นรูปหัวใจแล้ว ที่นี่คือเกาะรงสเลิมค่ะ ชื่อเกาะรงสเลิมเป็นภาษากัมพูชา แปลว่าสุดลูกหูลูกตา และก็สมชื่อจริงๆค่ะ เพราะเมื่อมาถึงที่นี่ ไม่ว่าจะมองไปทางซ้ายหรือทางขวา ก็จะเห็นหาดทรายสีขาวทอดยาวสุดลูกหูลูกตา น้ำทะเลที่เกาะนี้ก็ใสกว่าน้ำทะเลของเกาะอื่นๆในสีหนุวิล ใสแจ๋วจนเห็นตัวปลาและพื้นทรายแบบนี้เลยนะคะ พอมองจากหาดออกไปที่ทะเล จะเห็นน้ำทะเลไล่เป็นสามสี ที่ไกลออกไปจะเป็นสีฟ้าคราม ตรงกลางเป็นสีเขียวมรกต ส่วนตรงที่ใกล้หาดก็ใสมากจนกลมกลืนกับสีของทรายบนหาดจริงๆ เรียกได้ว่าทะเลที่นี่ยังคงความเป็นธรรมชาติอยู่มาก เห็นชายหาดและทะเลสวยขนาดนี้ แต่ราคาที่พักบนเกาะรงสเลิมไม่แพงนะคะ เขามีให้เลือกหลายแบบหลายราคา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่พักที่พยายามสร้างให้กลมกลืนกับธรรมชาติ อย่างบ้านต้นไม้หลังนี้ราคาคืนละ 2,000 กว่าบาท สำหรับคนที่ไม่กลัวความสูงเท่านั้นค่ะ นี่ถ้าได้มานอนอาบแดดอ่านหนังสือเล่มโปรดที่นี่คงจะมีความสุขไม่น้อย หรือใครที่ in love อยากจะมาพักผ่อนแบบเงียบสงบเป็นส่วนตัว ราคาไม่สูงมาก ก็แนะนำให้มาที่เกาะรงเสลิมค่ะ หลังจากเที่ยวทะเลสีหนุวิลกันจนชุ่มปอดแล้ว ก็ได้เวลาออกเดินทางตามเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจเลียบชายฝั่งทะเลเส้นทาง R10 กันต่อ จากจังหวัดสีหนุวิลเราจะไปที่จังหวัดกำปอด อีกหนึ่งจังหวัดของกัมพูชาที่มีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์และน่าไปลงทุนค่ะ
ครับนั่นก็เป็นเกาะที่ผมชอบมากแล้วก็น่าไปเที่ยวนะครับ เรากลับมาที่สถานการณ์ผู้สูงอายุนะครับ 13 เมษายนที่ผ่านมาเป็นวันผู้สูงอายุ แต่ว่าประเทศซึ่งเป็นประเทศที่มีคนสูงเยอะเยอะเยอะสุดในโลก คือญี่ปุ่นครับ ปัจจุบันนี้คน 31% ของประชากรญี่ปุ่นทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นผู้สูงอายุนะครับ ถ้านับเป็นจำนวนคนเนี่ยก็ 33 ล้านคน นะครับ แล้วอีกประมาณ 20 ปีข้างหน้าเนี่ย 40% ของคนญี่ปุ่นจะเป็นผู้สูงอายุคือคนอายุเกิน 65 ปีขึ้นไปมีทั้งหมดถึง 53 ล้านคนนะครับ ญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าเป็นสังคมผู้สูงอายุมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี 2513 เนี่ย เริ่มเป็นสังคมผู้สูงอายุคือคนอายุ 65 ปีขึ้นไปเนี่ยเกิน 7% หลังจากนั้น 2538 ก็เริ่มเป็นสังคมผู้สูงอายุสมบูรณ์นะครับคือคน อายุเกิน 65 เนี่ยเกิน 14% แล้วก็ 2549 เป็นต้นมาเนี่ยถือว่าเป็นสังคมผู้สูงอายุสุดยอดคือมีคนอายุเกิน 65 ปีเนี่ยเกิน 14% ขึ้นไปอันนั้นสูงมากเกิน 20% นะครับทีนี้ในการที่สูงอายุเนี่ยการรับประทานอาหารทานได้ยากคุณไก่คุณหมวย
ครับ
เรานึกว่าคนแก่ๆอย่างพวกเราทานอะไรก็ได้
ค่ะ
อืม
แต่ผู้สูงอายุเนี่ยหนึ่งสุขภาพไม่ดีเมื่อวานเล่าแล้วหัวใจนะครับกระดูกเปราะนะครับโรคจิตเยอะนะฮะนอยเนยนะครับแล้วก็กระเพาะก็มีปัญหาญี่ปุ่นเขาร่วมมือกันครับระหว่างภาคเอกชนกับภาครัฐ
ครับ ครับ
สมาคมอาหารก็ทำนี่ผมขออนุญาตมาที่โต๊ะใหญ่ของคุณไก่คุณหมวยนะครับขอเดินมาตรง
ค่ะ
ครับ
นี้เลยนะครับที่อยู่ด้านหน้า
อืม ตรงนี้เลย
นะครับ นี่คืออาหารเป็นซองๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็คือซองอาหารที่มีอยู่เขาจะมีคุณไก่คุณหมวยดูเลยเนี่ยเห็นไหม
ครับ
ค่ะ
ครับ
เป็นตัวอย่างอาหารเลยอันนี้เขาจะมีตัวเลขที่อยู่ด้านบนนะครับถ้ากล้องจับที่ของคุณไก่ก็ได้นะครับเนี่ยเห็นไหมฮะตัวเลขด้านบนขวามือนะครับ1
ค่ะ
2 3 4นะครับจะเป็นตัวที่บอกว่าเราเคี้ยวอะไรได้เคี้ยวอะไรไม่ได้ที่มือพี่ไก่นี่เป็นหมายเลข2ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
เป็นหมายเลข2คือแปลว่าคือเบอร์1นี่แปลว่าเบอร์1นี่เคี้ยวได้ใช้ฟันเคี้ยวได้
อืม
ครับ
ค่ะ
กลืนได้เบอร์2เนี่ยใช้เหงือกเคี้ยว กลืนยากเล็กน้อยเวลาเจออาหารนะครับส่วนเบอร์3ที่ผมถืออยู่เนี่ยเดี๋ยวจะให้ทั้งสองท่านได้ชิมด้วย
อ๋อ ครับ
เบอร์3เนี่ยคือใช้ลิ้นดุนๆเหงือกก็ไม่
อ๋อ
อืม
ได้ละแล้วการกลืนก็จะมีปัญหาขึ้นอยู่กับประเภทอาหาร
ค่ะ
ครับ
ส่วนอันที่4 ที่มือคุณหมวยนี่คือเคี้ยวไม่ได้เลย
เบอร์สี่
กลืนอย่างเดียว
อ๋อ คือจริง
คลื่นอย่างเดียว
ต้องกลืนได้อย่างเดียว
ๆรูปประกอบก็พอจะดูออกเหมือนกันเพราะนี่เห็นไหมไม่มีเนื้อเลย คือกลืนอย่างเดียวเลย
เขาจะทำละเอียดเลยแล้วคือเวลาทำอาหารให้คนสูงอายุนี่ไม่ใช่ว่าทำง่ายๆนะคือต้องสีสันดีด้วยอ่ะลองเอามาผมเอาอันไหนมา
นี
ไหนลองดู
คุณผู้
่
ทีมงานแล้วลองเปิดดูสิครับ
ชมครับ นี่ฮะวันนี้อาจารย์นำมาผมเดาว่าฝั่งซ้ายก็คือของพี่หมวย
ค่ะ
อันนี้ปิดไว้ก่อนอันนี้ปิดไว้ก่อนอันนี้สามของคุณหมวยก่อนนั้นเป็นเบอร์
เนี่ยน่า อันนี้ปิดไว้ก่อนเหรอ
ค่ะ
2 ไออันนั้นเป็นเบอร์1ใช่ไหม
เอาเบอร์สอง เบอร์หนึ่ง
เบอร์1นะฮะ
เบอร์หนึ่งก็คือยังเคี้ยวได้ถูกไหมครับ
เบอร์ 1เนี่ยเป็นลูกชิ้นปลานี่เป็นอย่างนี้เลยเป็นลูกชิ้นปลาเป็นเนื้อปูเป็นไข่
ค่ะ
อ่า
ลองชิมยังเคี้ยวได้แต่เคี้ยวได้อ่อนนุ่มหน่อยลองผมมีช้อนกลางให้สองสาวเดี๋ยวลองชิมดูนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ นี่นะคะ
นี่ตัวอย่างนะครับงั้นเรามาตักชิมกันครับพี่หมวยครับ
ค่ะ
ผมตักแบ่งนะครับมา
ซึ่งลักษณะการทำเนี่ยเขาก็บอกว่าทำได้2อย่างจะไปแช่น้ำอุ่น 2-3 นาทีหรือเข้าไมโครเวฟได้ลองชิมเลยครับว่า
ค่ะ
ชิมหน่อยนะ
รสชาติดีไหมดูหนึ่งดูลักษณะการเคี้ยวยากเคี้ยวง่ายแค่ไหน
คุณผู้ชมครับอันนี้คือเบอร์หนึ่ง
นะ เมื่อ นะ
อืม
มีรสชาติ
อร่อย
มันออกเค็มเค็มมันมัน
อ่า
มีกลิ่นหอย
ใช่
ใช่
ใช่ไหมใช่ไหม
ค่ะ
เป็นลูกชิ้นปลาเป็นหอย
ก็คือ
นะครับ
นิ่มมากเลยค่ะ
ใช่ใช่ไหมฮะแล้วรสชาติดี
อืม อร่อย
คืออาหารคนสูงอายุเนี่ยไม่ใช่ว่าอร่อยเฉยแต่ว่าหนึ่งสีสันต้องดูดี
อืม ค่ะ
ครับ
เคี้ยวง่ายกลืนง่ายแล้วต้องมีโภชนาการเพราะฉะนั้น
อืม
อ่า
ในซองเนี่ยเขาจะระบุหมดเลยว่ามีวิตามินอะไรมีใยอาหารมีอะไรแค่ไหน
อืม
อื
นะครับ
อืม
ม
เนี่ยครับ
ใช้ได้เลยครับ
ใช้ได้เลยไหมครับอ้าว
อืม
อันนี้
อีกอัน
ใช้ได้
เบอร์หนึ่ง
หนึ่งอันนี้ผมเห็นแล้วอันนี้เนี่ยอันนี้เป็นอันนี้ให้คุณไก่โชว์ให้ท่านผู้ชมดูอันนี้เป็น
ค่ะ
ข้าวต้มหูฉลาม
ครับ
ค่ะ
ข้าวต้มใส่หูฉลามใส่คอลลาเจนด้วย นะครับนี่จะมีเลข3ตรงนี้เห็นไหมฮะ
อืม อันนี้ระดับสาม
ระดับ3นี่แปลว่าใช้ลิ้นดุนๆใช้ลิ้นดุนๆเอาแล้วก็เป็นคนที่มีปัญหาเรื่องการกลืนเล็กน้อย
ใช้ลิ้นดุล ค่ะ
ครับเพราะ
อืม
ลอง
ฉะนั้นสภาพมันก็จะเหลวขึ้นมาหน่อยหนึ่งจากเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ผมอยากให้ใช้จินตนาการว่าเราเป็นคนแก่
ฮะ
ไม่มีฟัน
ที่ฟันไม่มีแล้วเราลองใช้ลิ้นดุนๆแตะๆกับมือแล้วลองกลืนดูว่ากลืนได้ไหม
น่
ลองแบ่ง
ลองดู
า
ทานดูนะครับ
นี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับเป็นข้าวต้มหูฉลามด้วย
ค่ะ
คนที่บอกว่าทำอาหารให้คนชราทานอะไรก็ได้ไม่จริงเพราะเขาสุขภาพไม่ดีอยู่แล้วทานทุกครั้งต้องอร่อยถึงจะมี
ค่ะ
ต้องอร่อยนะ
อืม
ความสุขต้องอร่อยแล้วถึงจะมีความสุขเห็นไหม
คือ
แล้วก็โภชนาการด้วย
ต้องโภชนาการต้องเหมาะสมอย่างนี้เขาเพิ่มคอลลาเจนให้เพิ่มไฟเบอร์ให้เอาลิ้นดุนๆกับเพดานดู
นี่นะคะ อืม
ตั้งใจมากเลยครับวันนี้เป็นพิธีกรสองคนที่เป็นคนที่ตั้งใจทานมากใช่ไหมกลืนได้
ใช่ไม่ใช้ฟันเลยใช้ลิ้น
อืมผมลองบ้างผมลองบ้าง
ใช้ลิ้นดุนกับเพดานนะฮะ
ดันกับเพดานปาก
อื
อืม
ม อร่อยอาจารย์
อืม
อร่อยใช่ไหมครับ
รสชาติดีอ่ะ
รสชาติดี
อืม
คือเขาบอกเลยว่า ผู้ชราหรือคนสูงอายุเนี่ยนะครับ สุขภาพก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วหูตาฝ้าฟาง
ครับ
อืม
ลิ้นก็ไม่ค่อยรับรสจมูกก็ไม่ค่อยได้กลิ่นชีวิตก็ทรมานไปไหนก็ยากทานอาหารวันละ3 มื้อต้องทำให้อร่อย นี่คือความสุขในชีวิต
อืม
และนี่คือสิ่งที่เราจะเจอกันในสังคมไทยนะครับที่ผมเอามาแสดงให้เห็นตรงนี้ก็คืออาหารครับคุณจ้อคุณหมวยก็คือว่าเนี่ยสมาคมอาหารทั้งหลายเนี่ยเขาร่วมมือกันเห็นไหม
ต่อไป อืม ค่ะ
ครับ
ก็มีเขามีตรงนี้นะครับมีตัวภาษาอังกฤษตัวนี้
ครับ
UDF
อืม
Universal Design Food นะครับแล้วก็มีเลข1 2 3 4อันนี้เป็นการร่วมมือกันระหว่างภาครัฐที่ให้ข้อมูล
ครับ
และสมาคมผู้ทำอาหาร บอกเลยว่าต่อไปนี้ถ้าคนเรารู้ละ เราต้องใช้เหงือกอย่างเดียวเราก็ไปซื้อซองที่3 แล้วซุปอาหารจะมีหลายแบบ
อืม
แล้วจะบอกว่ามีสารอะไรบ้างอะไรบ้างแพ้นมหรือเปล่า
อืม
แพ้แป้งหรือเปล่าแพ้ถั่วหรือเปล่าจะมีหมดเลยนะครับแล้วคนสูงอายุเนี่ยครับนี่เป็นโลโก้ที่ขึ้นแล้วคนสูงอายุนี่ยากนะครับเดี๋ยวนี้ต้องคิดผมเล่าให้ฟังนี้เลยอ่ะจะฉีกซองแบบไหน
อืม อ่าใช่
ฉีกซองแบบไหนทานแบบไหนตัวหนังสือสังเกตตัวใหญ่
ค่ะ
ตัวเบลเลอร์เลย
ๆกระทั่งห้างสรรพสินค้าซึ่งอยู่ในญี่ปุ่นวันนี้คุณไก่คุณหมวย
อืม
ครับ
ดีไซน์ใหม่หมดเลยนะชั้นต้องเตี้ยลงคนแก่ลงก็สูงไม่ได้
อืม
ไฟสว่างขึ้น ขวดเขิดทุกอย่างที่บิดต้องง่ายขึ้น
เออ อื ม
ครับต้องดีไซน์ต้องคิดขนาดนั้น
สุดยอดนะ
และวันนี้ญี่ปุ่นเขา30
ค่ะ
กว่าเปอร์เซ็นต์เป็นคนชรา
ครับ
อีกไม่กี่สิบปี 40% เดินมา10 คนเนี่ย4 คนเป็นคนอายุ65แล้วช่วยเหลือตัวเองดูแลตัวเอง
อืม
อยู่อย่างไรเนี่ยสังคมไทยต้องเริ่มอย่างนี้แล้ว
ค่ะ
แล้วผมคิดว่าสังคมไทยเหมาะที่จะทำอย่างนี้มากเพราะว่าเราเนี่ยมีฝีมือเรื่องอาหาร
อืม
เราทำไมไม่คิดเรื่องอาหารที่มันเป็นออร์แกนิกอาหารคนแล้วขายได้ทั่วโลกนะ
อืม
อืม
ในญี่ปุ่นตลาดเนี่ยมูลค่าหลายหมื่นล้านบาท
ค่ะ
ครับ
สำหรับอาหารแบบนี้และคิดดูอีกหน่อยคนไทยคนจีนคนใครต่อใครต้องทานกันมาก นะครับ
อืม
และสุดท้ายผมมีอันสุดท้ายลองชิมดูนี่เป็นแคบหมูวิทยาศาสตร์
ฮ
อันนี้
อ้าว
ะ
อันนี้ไม่ใช่ของผู้สูงอายุใช่ไหมคะ
เป็นแคบหมูให้ชิมว่ากรอบขนาดไหนนี่แคบหมูวิทยาศาสตร์
ขออนุญาตใช้มือ
ต้องใช้
ค่ะ
ใช้มือเลยนะครับ
มือแหละครับแคบหมู
อืม
คุณผู้ชมครับแคบหมู
แคบหมูวิทยาศาสตร์วันนี้วันศุกร์สบายๆ
แคบหมูต้องกรอบสิ
อาจารย์นี่ผู้สูงอายุกินเหรอ
ไม่นี่
กรอบมาก
กรอบมาก
กรอบ
อันนี้ไม่ใช่แคบหมูวิทยาศาสตร์แคบหมูจากสปป.ลาวเพิ่งกลับมาไงครับ
อ๋อ
อืม
แล้วเป็นแคบหมูแบบร้านข้างทางได้ชิมปรากฏว่าโอ้โหกรอบมากผมคณะนี้เหมาหมดเลยเอาไม่ชิม
คุณผู้
เป็น
ว่า
ชมครับ
วิทยาศาสตร์ยังไงอะคะ
เออ
อย่าเล่นครับเป็นแคบหมูชาวบ้านธรรมดา
อ๋อ
อ๋อ
เพราะเวลาเราทานกันแคบหมูเราจะแบบทำเดี๋ยวนี้สมัยใหม่มันไม่มีมันเนาะ
เออ
แล้วมันก็กรอบน้อยผมไปเจอนี้โอ้โหอันนี้อร่อยมากนี่เหมามาหมดได้แค่นี้ครับเลยให้มาชิมเดี๋ยวจะหาว่าเป็นคนแก่ให้ชิมแต่อาหารอร่อยเลยมีแคบหมู
ค่ะ อืม
ไม่
ให้ทานกัน
กำลังจะบอกอาจารย์ว่าที่ชิมมาทั้งหมดแคบหมูอร่อยสุด
จากสปป.
จากสปปลาวใช่
ลาว ครับ
ค่ะ
ไหมครับเห็นไหม
อืม
ก็เป็นความสุขสนุกนะครับในวันศุกร์สบายๆของ AEC Plus วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับต้องลาพบกันใหม่วันจันทร์ครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
เอาละครับแหมอยากจะนั่งทานไปเรื่อยๆ